ผู้ป่วยวัย 73 ปี ป่วยเป็นมะเร็งปอดซ้าย และได้ผ่าตัดตัดปอดซ้ายออกเมื่อ 2 ปีก่อน โชคร้ายที่ปีนี้พบก้อนเนื้อกลับมาใหม่ที่ปอดขวา ไม่เหมาะสำหรับการผ่าตัดซ้ำแล้วเพื่อทำการรักษาต่อ เขาจึงมาที่โรงพยาบาลมะเร็งฟูด้า เพื่อทำการจี้เย็นก้อนเนื้อในปอด โดยเลือกใช้ยาชาเฉพาะที่
Okay.
จัดท่าผู้ป่วยให้เหมาะสม ทำจี้เย็นภายใต้การนำทางด้วย ctscan ทำเครื่องหมายตำแหน่งก้อนเนื้อ ทำการฆ่าเชื้อ ปูผ้าคลุม ฉีดยาชาเฉพาะที่ เริ่มทำการเจาะเข็มทำความเย็น 2 เข็มไปยังก้อนมะเร็งปอด จากนั้นเริ่มปล่อยความเย็นจนน้ำแข็งเกาะก้อนมะเร็งทั้งหมด จอแสดงการสลายสำเร็จ บริเวณที่สลายเป็นสีขาว ปิดแผลแล้วผู้ป่วยก็สามารถออกจากโรงพยาบาลได้ภายใน 2 วันคะ
ปรึกษาโรคมะเร็งโทร 0942211169 หรือ 0815803998